ไม่เป็นไร
เปลี่ยน background เออ
สบายสบาย
ยังไม่มา มาแล้วครับ
สวัสดีครับพวกเรา วันนี้ก็อยู่ที่กทม2ที่ดินแดงนะก็ตลอดสานนท์จริงแล้วมันจะมีงาน วันศุกร์เนี้ยวันศุกร์ที่13ตุลาคม ซึ่งเป็นวัน ครบรอบวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9นะ เราก็จะมีงานดนตรี ซึ่งจะเป็นดนตรี เพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ก็จะมีวงที่สุดยอดเลยก็คือวงดนตรีของ โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ซึ่งเพิ่งไปชนะการประกวดมา
ซึ่งได้ชนะมาใช่ครับ
ใช่ไหมกับดนตรีของ BSO หรือว่า Bangkok Symphony Orchestra ก็จะมาเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ให้พวกเราฟังเราก็จะได้รำลึกถึงมหากรุณาของรัชกาลที่9เนาะในวันที่คล้ายวันสวรรคตของท่านวันที่13ตุลาศุกร์นี้ที่
ที่โกดัง5ตรงสวนเบญจกิติครับ
ตัวเลขติดพวกเรารู้ใช่ไหมแต่ว่านี่จะเป็นโกดังที่อยู่ติดกับทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเดี๋ยวเราเข้ามาก็คือมารถไฟฟ้าก็ได้แล้วก็เดินทะลุศูนย์ประชุมแห่งชาติเข้ามาก็จะเป็นโกดังที่เราจัดไอ้ Bangkok Expo
ใช่ครับ
เริ่มจาก5 โมงเย็น
5 โมงเย็นใช่ครับ
เป็นต้นไปถึง2 ทุ่มได้ถึงทุ่มหนึ่ง
ครับประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็มี2วงก็มีวงวัดสุทธิซึ่งเพิ่งได้โอ้สุดยอดเลยนะแล้วก็วง BSO ก็เป็นวงของเราเองกทม
วงของเราเองครับ
นะครับผมเองก็คงไปร่วมเดี๋ยวอาจจะไปผมมีงานพระราชพิธีหนึ่งตอน5 โมงเย็นแต่คงไปตั้ง6 โมงแต่ธนนท์อยู่นะ ก็ไปนะพวกเรา ธนนท์ติดธุระพอดีแต่เมื่อไหร่พวกเราไปดูกันเยอะจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ผมว่าก็เป็นบรรยากาศดีๆนะไม่ต้องกลัวเรื่องฝนมาจัดอยู่ในร่มนะครับแล้วก็วัน
ถึงละ
ศุกร์นะ
วันศุกร์ใช่ครับ
วันหยุดราชการอยู่แล้วก็เมื่อเราจะมาฟังดนตรีหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองอธิบายที่วงนี้เป็นวงไง วันนี้เรามาฟังการนี่ท่านผู้ช่วยการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวงนี้เป็นวงอะไร
วงดุริยางค์กรุงเทพมหานครครับชื่อย่อคือ BMO หรือ Bangkok Metropolitan Orchestra ครับผม
ไม่ใช่ BSO นะ BMO นะผมเรียกผิดตัวทีครับตัวที
BMO ครับผม ก็น้องๆก็จะมีอาสาสมัครนักดนตรีครับผมที่อยู่กับเราครับผมก็เป็น
ไหนลองดูมีใครบ้างอาสาสมัคร
อาสาสมัครยกมือหน่อยครับ
พร้อมไหมเนี่ยพวกเรา ท่าน conductor
ครับผมอันนั้นเสื้อขาวเป็น
เจอบ่อย
conductor ครับอาจารย์สรพจน์วรแสงครับ
อ๋อ อาจารย์ อาจารย์อยู่กับกทมป่ะเนี่ยเจอกันทุกงานเลยนะเนี่ย อาจารย์พร้อมไหมอาจารย์กี่เพลงเนี่ยวันศุกร์นี้เล่นกี่เพลง
ของ BMO 10 เพลง
มีเพลงอะไรบ้างเป็นน้ำจิ้มหน่อย
มีลมหนาว มีอาทิตย์ดับแสง มี HM Blue ครับ
อ๋อ
รับรองว่ามันแน่ๆครับ
โอเคครับตอนนี้จะร้องนี่นักร้องเราวันนี้จำไม่ค่อยได้นะวันนี้ไม่ได้อยู่ใน
อันนี้ครูปอนพัฒนันครับ
เก่งอันนี้ร้องเพราะมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยเดี๋ยววันนี้ลองเล่นเป็นน้ำจิ้มให้พวกเราฟังช่วงพักกลางวันดีไหม
ได้ครับผม
เอาสัก2เพลงไหม
ครับผม
ได้ครับ
ก็จะขอ
เอาเพลงอะไรดี
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ให้ท่านผู้ชมรับชมครับผมสองเพลงครับบทเพลงพระราชนิพนธ์ลมหนาวแล้วก็มาราชวัลลภครับผม
ลมหนาวเราจะมาแล้วนะ จะได้ลมฝนจะได้ไปทีนึงจะได้ไม่ต้องกลัวผมจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมมากแล้วอ่ะ พวกเราพร้อมนะพวกเราก็คืออยู่กทมหมดเลยใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยววันนี้เป็นน้ำจิ้มแล้วของจริงไปเจอกันวันศุกร์นะ 5 โมงเย็นใครเล่นก่อนเนี่ยวงสุวัตถุที่เล่นก่อนหรือว่า
วัตถุที่เล่นก่อนครับ
โอเค
วัตถุที่เตรียมไป8 เพลงครับผมแล้วก็
8 เพลง
BMO 10 เพลงครับ
10 เพลงนั้น18เพลงนะเพลงพระราชนิพนธ์หมดเลยไหม
ครับผม
ก็เพื่อ
เพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่9
เพราะเราจะได้รำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยนะในวันคล้ายวันสวรรคตนะครับโอ้ผ่านไปเร็วมากเลยนะเวลา
ครับผม
เอาครับพวกเราเชิญเพลงแรกเพลง ลมหนาว
ลมหนาว
โอเค ผมจะยืนตรงไหนดีเนี่ยเดี๋ยวหาที่ยืน
มุมนี้ก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้อาจจะได้เห็นนักร้องเลยเอา อ่ะประมาณนี้เอา
ยามลมหนาวพัดโบกโบย โชยชื่น เรา สกุล เรารื่นรม หมู่ดอกไม้ชวนพลอย ร่ำชม ช่างสุขสมงามตาน่าดู ชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ยงามนัก สมดังฤทัย เพียง ดูสิ่งใด ก็แลวิไล แจ่มใสครัน พัน ความงามแม้ไม่เป็น ดังฝัน รักนั้น สุขสม แจ่มใสครัน ความรัก พัดจะพา ใจฝัน
โอ้เพราะมากครับขอบคุณครับ อีกเพลงเป็นเพลงอะไรอาจารย์ช่วยอธิบายเพลงนี้หน่อย
เพลงมาร์ชราชวัลลภครับหรือว่า
มันเป็นความประวัติมีไหม
ภาษาอังกฤษใช้ Royal Guard March นะครับก็เป็น
อ๋อ
ทหารองครักษ์รักษาพระองค์
สวนสนามปกติวันที่5ใช่ไหม
นะครับสวนสนามครับ ครับผม
ที่สวนสนามที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ที่ มีหมวกทรงสูงครับหมวกราชวัลลภครับ
โอเค เพลงนี้ก็เล่นยากนะยากไหม
ก็ยากเหมือนกันครับโน้ตค่อนข้างยาก
เยอะคนขนาดยากกว่า conductor กับนี่
น้องตียาก
แล้วคนตีดู conductor ไหมเนี่ย จริงเหรอดูไงผมไม่เห็นดูเลยดูโน้ต
มันโน้ตยากเลยต้องดูโน้ตมากกว่าครับ
อ้าวเหรอแต่ว่าอ๋อคือเราสำคัญตอนซ้อม
ครับผม
อย่างที่สงสัยตกลงมีประโยชน์ไหมเนี่ย conductor มีประโยชน์ใช่ไหมไม่มีเล่นไม่ได้ใช่ไหมยืนยันไหมยืนยันนะผมว่าผู้ชมก็สงสัยเยอะนะตกลงยืนยันนะว่า conductor มีประโยชน์จริง เฉพาะช่วงซ้อมโอเคครับอ้าวอันนี้ไม่ต้องการนักร้องเพราะว่าเป็นเพลงบรรเลงนะ
ประโยชน์มากครับผม
ครับพวกเราเอาเต็มที่นะ เพลงนี้เพราะนะลองฟังนะครับมาร์ชราชวัลลภ โอ้เพราะมากครับ ขอบคุณมากครับทุกคน เจอกันนะเจอกันวันไหนนะวันศุกร์ไปทุกคนป่ะเนี่ย ไปทุกคนนะโอเคครับพวกเราอ้าวสารนนท์อธิบายอีกทีนึงมันไงนะ
ครับวันศุกร์นี้นะครับที่สวนเบญจกิติครับตอน 5 โมงเย็นนะครับมาฟังเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับจาก2วงก็คือจากวงวัดสุทธิแล้วก็วงกรุงเทพมหานครเรา BMO
ครับ 5 โมงเย็นที่
ที่โกดัง 5 ครับจะมาจากทาง MRT ขึ้นมาใกล้ศูนย์สิริกิติ์ก็เดินเข้ามาที่สวน
อยู่ติดศูนย์สิริกิติ์เลยที่เราจัดบางกอกเอ็กซ์โปไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหอบลูกจูงหลานมาได้แล้วก็ดูฟรีบรรยากาศสบายๆอยู่ในอาคารไม่ต้องกลัวเปียกฝน
ได้ครับ
นะครับแล้วก็บรรเลงก็เต็มที่อ่ะสองวงประชันกันเลยวัดสุทธิเพิ่งได้รางวัลมาใช่ไหม
ได้ครับ
ที่มาเลเซีย
จบเราเขาก็ไปแข่งต่อด้วย
อ้าวเหรอครับพวกเราก็มากันเยอะมาให้กำลังใจนักดนตรีกันนะครับพวกเราวันนั้นวันศุกร์ก็เป็นวันที่เรามา ฟังเพลงพระราชนิพนธ์นะรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตท่านนะครับก็ผ่านไปรวดเร็วมาก1 ปีโอเคพวกเราได้เจอกันนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะทุกคนเย้ขอบคุณมากครับ โอเคครับ10 เพลงใช่ไหมอาจารย์10 เพลงโอเคไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคนี่วันซ้อมนะวันนี้เราประชุมสภาก็เลยมาเยี่ยมขอบคุณมากท่านผอ.ขอบคุณทุกคนนะสวัสดีครับ เอาไหนนักร้องมาคุยหน่อย ร้องกี่เพลง
ค่ะ ศุกร์นี้ปอนร้องสองเพลงแล้วก็เพลงหมู่หนึ่งเพลงค่ะ
เพลงหมู่ด้วยเหรอมีอะไรคอรัสเหรอ
เพลงหมู่เป็น ร้องรวมกันค่ะรวมศิลปินที่ไปวันนั้นทั้งหมดอะค่ะก็จะเป็น
เอชเอ็มรูร้องไหมเนี่ย
เซมบูลแล้วมีนักร้องอีก
ผู้ชายเหรอ
ร้องเพลงผู้หญิงอีกท่านค่ะ
โอเคแล้วเจอกันนะจ๊ะ
เจอกันนะคะ
คนนี้เป็นดาวเด่นของเราเลยเก่งมากขอบคุณจ้าโอเค
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับพวกเราสวัสดีนะครับเดี๋ยวไปประชุมสภาต่อนะ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะวันศุกร์ไปด้วยกันนะไปเยอะนะจะได้มีกำลังใจให้กับคนจัดนะไม่เสียตังค์ นะ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม 2 วงวัดสุทธินี่ไม่ธรรมดานะครับระดับโลกเพิ่งได้รางวัลมาด้วยนะ มากันนะโอเคครับสวัสดีครับ นี่ไม่ทำอะไรคนนี้ มาสาย ไหนลองดูดิ มาทำอะไรนะ มาแทนเพื่อนนี่แบกอะไรมาเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกเครื่องดนตรีอะไรจ๊ะ เชลโล่เหรอเล่นนานไหมเนี่ย ชอบไหมแล้วอยู่ในวงนี้ด้วยไหม อ๋อมาแทนเพื่อน โอเคแล้วอยู่วงไหนเนี่ย
อยู่สยามซิมโฟเนสตากับไทยแลนด์
โอเคจ้ะขอบคุณมากนะเก่งมากโอเค ขอบคุณนะครับไปแล้วพวกเราสวัสดีครับ